สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เราก็มีเมนู ลาบหมูครับผม ทำลาบหมู กินกันตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ มาซอยหมูครับ ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปก็ สับหมูกันครับ เสียงมันดังเกินไปครับ ต้องเอาผ้ามาลองก่อน เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่า จับต่อครับผม เราจะสับให้พอดีพอดีนะครับ รู้สึกว่า มีดจะไม่คมนะครับ ไปฝนซะหน่อยครับ นี่ครับ ที่ฝนมีดของผม ใช้งานง่ายครับ กรีด 3-4 ที คมแน่นอน ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กรีดย้อนไปปลายใบเลยนะครับ ล้างก่อนครับ เดี๋ยวเราไปสับต่อ สังเกตครับ สับปั๊บ เข้าเนื้อมากเลยนะครับซึบซึบซึบเลยนะครับ อันนี้นี่ใช้งานง่ายราคาถูกนะครับ ถ้าใครสนใจ ดูที่ลิงก์ได้นะครับผม ไปครับ สับให้พอละเอียดนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะ เดี๋ยวมันจะกิน ไม่อร่อยนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว พักไว้ในกะละมังไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเขียงไปล้างครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องในกันครับ
แฮกทุกคนเลย
อันนี้เป็นส่วนของ
แฮกประจานเลย
กระเพาะนะครับ กระเพาะหมู นี่อร่อยนะ เด้งๆกรึบๆนะครับ ตับหมูครับ หัวใจหมูครับ ไส้หมูครับผม ของอร่อย เคี้ยวกรึบๆแซ่บๆเลยครับผม นะครับ ต่อไป ล้างผักกันครับผม อันนี้จะเป็นผักที่เราจะ ใส่ในลาบนะครับ อันนี้จะเป็นผักที่ เอาไว้ แก้ม นะครับ ไว้กินกับลาบ เราต้องหั่นหัวไว้ก่อนครับ อันนี้เป็น มะเขือที่แม่ยายปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ สดๆไร้สารแน่นอน ถั่วนี้ซื้อมาจากตลาดครับผม แล้วก็หั่น แปดแฉกไว้ครับ มาครับ มาซอยกัน มาซอยผักชีใบยาวนะครับ หรือผักชีฝรั่งครับผม ซอยแล้วก็พักไว้ครับ ต้นหอมครับ ซอยนะครับ ต้นหอมซอย เราจะใส่ไว้ที่ลาบนะครับ พักไว้ครับ ครับ อันนี้ผักชีไทยครับ พักไว้เหมือนกัน ต่อไปครับ หัวหอมครับ หอมแดงนะ อันนี้มาถึงตอนคั่วแล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่หมูลงไปครับผม เรื่องของน้ำมันนี่แล้วแต่คนชอบนะ จะใส่น้ำก็ได้ จะใส่น้ำมันก็ได้นะครับ แต่ผมใส่น้ำมัน รวนไปครับ รวนไป สักพักหนึ่งนะ ให้พอสุกนะครับ ครับ เริ่มสุกแล้วครับ แต่อย่าให้สุกมากนะครับ จะแข็ง ใส่เครื่องในลงไปครับ นี่มาใส่พริกลาบ พริกลาบ อันนี้เป็นพริกลาบเหนือนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่เครื่องเทศลงไปด้วย เขามีแถมมาให้นะครับในซอง โคเลโคเลครับ เข้ากันเรียบร้อย ใส่ผงชูรสลงไปครับ 2 ช้อนชา นะครับ น้ำปลานะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ โคเลโคเลครับ คนไปเรื่อยครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยนัวครับ ใส่น้ำปลาไปอีกสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โคเลครับ ต่อไปก็ใส่ ข้าวคั่วครับผม เพิ่มความหอม นี่ขาดไม่ได้ ผมชอบมากเลย ครับ ต่อไปใส่ผักลงไปนะครับ ที่เราซอยเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครจะใส่อะไรยังไง ไม่ต้องไปสนใจครับ เอาที่เราชอบ ตักใส่จานครับผม นี่ จะบอกว่าแซ่บมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับผม สวัสดีครับ